Tung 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 sahur ตัวเองอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาจะซื้อมาให้นะ
Tung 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 sahur เขาอยากกิน บะหมี่เกี๊ยว
ได้เลยตัวเองเดี๋ยวเขาจะไปซื้อบะหมี่เกี๊ยวมาให้นะรอแป๊บหนึ่งนะไม่นานหรอกตุ้ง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 
ขอบคุณนะตุ้ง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 
Tung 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 sahur ขอโทษนะครับคุณเอ่อ คุณอะไรเนี่ย ตรงนี้เต้นไม่ได้นะครับ Tung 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 sahur ผมบอกแล้วไงครับว่าตรงนี้เต้นไม่ได้อะคุณเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่าอะครับ Tung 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 sahur คุณพูดเป็นแค่คำเดียวหรือไงอะครับ Tung tung sahur Tung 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 sahur คุณช่วยไปเต้นตรงอื่นได้ไหมครับตรงนี้มันอันตรายนะคุณ Tung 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 sahur Tung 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 sahur คุณเป็นบ้าอะไรครับเนี่ยคุณพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยคุณนั่นมันไม่ใช่ของเล่นนะเอ้ยนี่คุณคิดจะ คุณคิดจะทำอะไรอะครับ ในเมื่อพูดไม่รู้เรื่องผมคงต้องกำจัดคุณทิ้ง โอ้ยมันนี่เลย ทุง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 ไม่ต้องทุงอะไรแล้วครับไม่ต้องทุงแล้ว โอ้ทุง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 ซาโฮระ มันนี่เลยโอ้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 ซาโฮระ ทุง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 ซาโฮระแค่เต้นก็ไม่ได้บ้าบอชะมัดเลย
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
Tung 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 tung
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
Tung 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 sahur มีคนเจ็บเราต้องช่วยเราต้องช่วยคนเจ็บก่อนถ้าไม่อย่างนั้นคนเจ็บก็จะไม่รอด
อ่ะขอโทษนะครับ อย่าขยับ
Tung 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 sahur ฉันจะจัดการมันให้เรียบร้อยเลยแล้วคอยดูนะมันจะต้อง เออไปจากที่นี่ให้ได้เลย
นี่เจ้าไม้ตัวนั้นน่ะหยุดได้แล้วนะอย่าขยับฉันบอกว่าอย่าขยับไง
Tung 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 sahur แกมันตุ๊กตาผีนี่หว่าเฮ้ยฉันจะจัดการแกคนแรกเลยทำแบบนี้กับมนุษย์ที่ไม่มีแรงต่อสู้ได้ไง
อะไรนะอะไรตุงตุงบ้าหรือเปล่าน่ะนี่ฉันกำลังเล่นเกมอยู่ถอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
Tung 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 sahur ฉันจะจัดการส่งเธอไปลงนรก พร้อมนะ พร้อมนะ
เดี๋ยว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 อะไรนะอะไรนะจะทำอะไรนะอ๋ออย่านะอย่าอย่าเข้าไปใกล้ฉัน อะไรอะมันมันเป็นตัวบ้าอะไรอะผู้คุมช่วยด้วยผู้คุม อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับตุ๊กตา เอาล่ะฉันจะจับหมูไปให้ตุ๊กตาสังหารกินนะรับรองเลยว่าต้องอร่อยแน่นอน เอาล่ะเจ้าหมูถึงเวลาที่แกต้องไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะ ฉันขอเนื้อของแกเอาไปทำหมูกระทะหน่อยละกันนะ ขอบคุณมากเลยนะเจ้าหมู โอ้ตัวหนักใช้ได้เลยตุ๊กตาสังหารจะต้องชอบแน่ๆเลย <laughs> มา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 กินหมูกระทะกัน
ฉันก็แค่อยากจะกลับบ้าน ทุ่ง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 ซาฮารา อยากกลับบ้านบ้านจ๋าบ้านจ๋า คุณครับ ทุ่ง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 ซาฮาราเห็นบ้านผมบ้างไหม เออ บ้านเหรอ ถ้านายอยากจะตามหาหมู่บ้านเดินตรงไปถ้าเจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณเอ่อคุณสปิเกอร์แมน tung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 sahur เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยเดินมาตั้งนานแล้วยังหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยเฮ้อบ้านอยู่ไหนบ้านจ๋า เขาคิดถึงตัวเองมากเลย
เหมียว
โอ้เจ้าแมว น่ารักจุง
เหมียว
ไปอยู่บ้านฉันนะเฮ้ยฉันฉันจะเอาไปให้แฟนฉันนะ
เหมียว
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะ
พวกแกไม่มีสิทธิ์มารังแกแมวเหมียว
ฝากดูแล โอ้เพื่อนนายเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อนให้ฉันช่วยตรงไหนไหม
บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับพวกเราชาวแมวเข้าใจป่ะเข้าใจใช่ไหมฮะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกครั้งว่าอย่ามายุ่งกับพวกเราชาวแมว
พอได้แล้ว พอ
มาอะไรฮะ
ไม่ ไม่นะ ไม่ ใคร ใครทำตัวเองให้เป็นแบบนี้ ที่รัก ตื่นขึ้นมาก่อน ที่รัก <laughs> อย่าทำแบบนี้ ตัวเองกำลังแกล้งเขาใช่ไหม <laughs> ไหนบอกว่าจะไปซื้อบะหมี่เกี๊ยว แต่ทำไมถึงมานอนเป็นเกี๊ยวแบบนี้ที่กลางถนนล่ะ อย่าทิ้งเขาไปนะ ที่รักเขายังไม่ได้บอกตัวเองเลย <laughs> ที่รักตื่นขึ้นมาก่อน ที่รัก อย่าจากเขาไปนะ ความรักของเรา มันจะมาจบตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ที่รัก ที่รัก <laughs> ที่รัก ขาที่รักกระตุกเหรอ ที่รักอ้าที่รัก ที่รักทำอะไรอ่ะที่รักอ้า
เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆเฮ้ยนั่นมัน เพื่อน ตุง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 นี่นะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนตื่นขึ้นมาก่อนเพื่อนเอ้ยโอ้นั่นมันแฟนตุงนี่หว่า ไหวหรือเปล่าอะ โอเคไหมอะเฮ้ยให้ฉันช่วยอะไรไหมอะ
โอ้ฉันนึกว่าพวกเราจะไม่รอดแล้วแต่ขอบคุณนายมากๆเลยนะที่ช่วยเพื่อนฉันไว้
นี่ไม่ใช่เพื่อนของเราแต่เป็นแฟนของเขาต่างหากล่ะ
โอ้พระเจ้าเธอกำลัง มีเบบีใช่ไหมอ่ะ
ใครมันใจร้ายทำได้ลงคอนะ
โอ้เพื่อนฉันเห็นท้องของเธอขยับฉันว่าเธอน่าจะ ตุยแล้วแต่ว่าลูกในท้องของเธอน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะเพื่อน
เราจะต้องทำคลอดให้กับเขา
เดี๋ยวก่อนเพื่อนเมื่อนานมาแล้วฉันเคยทำคลอดให้กับ โอ้ ลูกของเธอฉันจะทำคลอดให้เองพร้อมนะสามสอง หนึ่ง
ระเบิดเป็นโกโก้ครัน เราจะทำแบบเดิมไม่ได้ ฉันจะทำคลอดสูตรหมอตำแยโบราณ ในยุคที่พวกเรายังไม่เกิด
เออ นายหมายความว่าไง
พวกมนุษย์อะนะจะใช้สองมือนั่นแหละในการทำคลอด ไหนดูให้ดีนะ
เออ นายมั่นใจแล้วเหรอเพื่อน
หายใจเข้าลึกๆ
เขาไม่หายใจแล้ว
หมายถึงเด็ก โอ้โอ้หลุดออกมาแล้วเพื่อน โอ้ ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ลูก สุขภาพแข็งแรง ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเพศชายหรือเพศหญิง แต่เอาเป็นว่าคุณจะต้องภูมิใจครับ เพราะว่าเขาเต้นเก่ง
Tung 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 sahur.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.